บรูโน่กับคาเซมิโร่นี่เอาสั้นๆแล้วกันเนาะสั้นๆเลยเป็นยังไงเรื่องนี้บรูโน่จะอยู่ต่อไหมหรือจะย้ายหรือคาเซมิโร่ที่มีข่าวว่าจะไป
ครับ
อัลนาเซอร์80 ล้านปอนด์เป็นไงบ้าง
ผมไม่คิดว่าบรูโน่จะย้ายนะ คือถ้าเกิดเขาไปซาอุเนี่ย ผมคงมองบรูโน่อีกอย่างหนึ่งอะ อีกแบบหนึ่งไปเลยอะ คือท่านผู้ชม นักเตะคนหนึ่งมันจะย้ายทีมเนี่ย มันไม่ใช่แค่สโมสรตกลงปรงใจอย่างเดียว นักเตะก็ต้องอยากย้ายด้วยนะครับ คือถ้าเกิดสมมติบรูโน่เขาไปซาอุ ผมคงจะมองเขาแปลกๆว่าแบบ เอ๊ะ แล้วที่คุณบอกว่าคุณรักแมนยู คุณต้องการประสบความสำเร็จกับสโมสรมากกว่านี้ มันต้องอยู่กับแมนยูต่อ หรือถ้าเกิดเขาย้าย เขาก็ต้องย้ายไปสโมสรชั้นนำในยุโรปดิ ถ้าเกิดสมมติไปบาเยิร์นอะไรแบบเนี้ย ผมนึกภาพออก ผม get โอเค บาเยิร์นเขาอาจจะให้แชมป์กับคุณนะระดับเมเจอร์ได้มีโอกาสมากกว่าแมนยู อันนี้ก็ต้องยอมรับนะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ากอมปานีเขาจะทำกลับไปได้บุนเดสลีกาไหมอะไรแบบนี้เราก็ไม่รู้ แต่ว่า คือถ้าเกิดเป็นบาเยิร์นน่ะท่านผู้ชม คือมันยังพอนึกภาพออกมีโอกาสได้แชมป์ แต่ถ้าเกิดไปซาอุเนี่ยมัน ผมคงจะมองบรูโน่เขาอีกแบบนึงเลย เอ๊ะ ทำไมมันถึงเป็นซาอุว่าอะไรแบบเนี้ย ผมก็เลยไม่เชื่อว่าเขาจะย้ายนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าแมนยูอ่ะ ประเมินบรูโน่ไม่ได้เป็นตัวเลขเป็น คือผมว่าบรูโน่แทบจะแบบสถานะแทบจะแตะต้องไม่ได้อะ เป็นคนสำคัญที่ประเมินค่าไม่ได้นะตอนนี้นะครับสำหรับบรูโน่อ่ะ ศูนย์รวมจิตใจห้องแต่งตัวกัปตันทีมนักเตะคนสำคัญ อะไรแบบเนี้ยเลยรู้สึกว่าเขาน่าจะไม่ย้ายสำหรับบรูโน่นะ ส่วนกาเซมิโร่อ่ะผมคิดว่ามีโอกาสย้ายด้วยความที่โรยลาไปพอสมควรแล้วก็ ไม่รู้ว่าขุ่นเคืองหมุนหมองใจอะไรกับเทนฮากหรือเปล่ามันมีข่าวลือมาจากโกบาซิลซึ่งความน่าเชื่อถือก็ยังเฉยๆอยู่อะ ทีนี้เนี่ยเขาจะไปโกยเงินที่ซาอุไหมก็อายุก็ประมาณนึงแล้วนะอะไรแบบเนี้ย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดแมนยูได้ค่าตัวตามที่แบบต้องการนะมันมีข่าวรู้สึกก็จะสื่ออะไรนะพี่แคกออฟไซด์ป่ะหรือ
Caught Offside
อะไรที่ ใช่ไหมที่แบบ
อืม
เล่นข่าวว่าจะทุ่มกี่ล้านน่ะเป็นตัวเลขเยอะผมว่ามันเวอร์ไปหน่อยอ่ะ ผมว่าประมาณเผลอๆนะ
อืม
30-40 ล้านนะประมาณเนี้ยถ้าเกิดได้ตัวเลขเนี้ยอาจจะพิจารณาปล่อยได้สำหรับกาเซมิโร่แล้วก็เอาตังค์ไปต่อทุน
คือแฟนบอล คือแฟนบอลไม่เชื่อหรอก แต่ถ้าได้จริงก็สาธุคุณ
เออ <chuckles> ได้จริงก็สาธุได้จริงก็สาธุ
<chuckles> เอ อ
มีข่าวกับอัลนาเซอร์ไงเห็นมาก้าเขาเล่นว่า โรนัลโด้เนี่ยผลักดันนะอยากให้กาเซมิโร่เนี่ยไปเล่นด้วย
อืม
ก็มีโอกาสอะผมดูแล้วมีโอกาสย้ายนะครับกาเซมิโร่อะมีโอกาสย้าย ทีนี้เนี่ย ขาเข้าเนี่ยเราจั่วหัวข้อไว้เนี่ยแมนยูเสริมทัพแบบไหนดีอะด้วยความที่อนาคตผู้จัดการทีมมันยังไม่แน่นอน <chuckles> เราก็เลยแบบ
อืมพูดยังไงดีวะ
มันยังไปต่อยากแต
มัน่ไปต่อไม่ได้อะ
มันอันนี้ ดีอย่างหนึ่งมันผมพอหาทางลงได้
เออ ๆ ๆ ไป ๆ ๆ
อันนี้ถามจาก ในมุมมองของคนที่เล่นฟุตบอลนะ ผมว่าเรื่องพวกนี้มันไม่มีความจำเป็นต้องแบบ เราเป็นระดับเตะเดินสายหรือว่าเป็นระดับบอลลีกบอลอาชีพผมรู้สึกว่าอันนี้คือในมุมของคนที่เล่นเป็นกองหน้านะวันไหนก็ตามที่ผมไปเล่นทีมที่ เป็นรองเขาอะ บอลจะถึงตัวเองน้อยมากเลยคือปกติอะตำแหน่งกองหน้ามันเป็นตำแหน่งที่ได้บอลน้อยอยู่แล้วได้บอลแต่ละครั้งมันคือความหวังของทีมผมจะแบบอึดอัดมากเลยเราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะผมชอบไปเล่นทีมผู้ใหญ่หรือแบบทีมที่เป็นบอลแบบบอลต่ออ่ะแบบมีบอลป้อนเยอะๆอะไรแบบเนี้ยเหมือนอารมณ์แบบ ผมไปเป็นแบบ ตัวรอยิงในกรอบอะไรแบบเนี้ยผมชอบมาก ก็ง่ายๆถ้าเกิดวันไหนกูเล่นทีมเดียวกับพี่โฟนนะกูเหนื่อยแน่ๆ มีอยู่รอบนึงพี่โฟนเล่นปีกขวาไม่ส่งให้ผมนะครับพี่ไม่ได้
ไหนวะ
assist ให้ผมนะครับผมยืนว่างๆนะครับวันนั้นน่ะแล้วผมแม่งยืนโดดเดี่ยวมากพี่โฟนแกก็เต็มที่แล้วผมอนุญาตปกป้องพี่ชายผมนิดนึงเพราะเขาต้องลงไปซ้อนเพราะว่าทำเกมไม่ได้เลยวันนั้นน่ะแบบนัวมากเลยผมก็ยืนคุยกับเซนเตอร์เขาอ่ะนั่นแหละวันนั้นซ้อมทีมกันผมแค่จะบอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าจะให้มันบอลมันเป็นรูปเป็นทรงอ่ะมันต้องตั้งจากข้างหลังได้อ่ะ ไม่ว่าคุณจะเล่นระบบวิธีการไหนก็ตามอ่ะจะเล่นบอล direct บอล possession จะเล่นวิธีการไหนก็ตามนะผมเชื่ออย่างหนึ่งคือถ้ามันจะเป็นในลักษณะ ที่ตัวรุกได้บอลน่ะ หรือแบบข้างหน้ามันไม่เหงาจนเกินไปอ่ะต้องไปรอบอลวัดวาอารามโยนศาสตร์อย่างเดียวอ่ะ มันฟุตบอลมันควรจะตั้งขึ้นมาจากข้างหลังได้ ไม่ว่าคุณจะเล่นระบบวิธีการไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นโค้ชคนไหนมาทำฟุตบอลก็ตามอย่างน้อยๆเนี่ยมันต้องเซตหรือมันต้องบิวจากข้างหลังขึ้นมาได้อะผมเลยอยากให้สโมสรเราอะเสริม เซนเตอร์ก่อน กับเสริมเบอร์6ซึ่งอันนี้ก็จากประสบการณ์นะแบบเตะบอลน่ะวันไหนก็ตามที่ผมเล่นในทีมที่เซนเตอร์เก่งมาก เบอร์6เก่งมาก โอ้ยสบายเลยอะ สบายจริงๆวันไหนแบบโหเซนเตอร์แม่ง เซตบอลได้เอาไหนเบอร์6อะไรแบบเนี้ยแบบมาช่วยลำเลียงบอลจากแดน1มาแดน2แล้วก็ไปแจกจ่ายให้แดน3จะไปให้ ปีกหรือจะไปให้กองหน้าอะไรแบบเนี้ยโอ้โหฟุตบอลมันจะ ตั้งขึ้นมาจากหลังไปหน้าได้อันนี้จากแบบประสบการณ์นะ แล้วก็ของแมนยูฤดูกาลที่แล้วเนี่ยที่เพิ่งจบลงไปอะครับตัวเจ็บเยอะ แล้วตัวสำคัญในแผนก็คือลิชาเนี่ยไปก่อนเลย ฟุตบอลมันเลยตั้งไม่ได้ ขนาดเราใช้แม็กควายนี่ผมว่าเขาออกบอลโอเคขึ้นนะรวมถึงวาลานเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เท่ากับตอนมีลิชาอยู่หรือแม้กระทั่งชออ่ะหรือบางทีสุดท้ายมันตั้งไม่ได้มันก็ต้องแบบโยนอ่ะแบบสาดเป็นแบบปิงปองอ่ะดังนั้นเนี่ยผมเลยอยากให้สโมสรเซนเตอร์ที่เป็นยุค modern คือ มีคุณสมบัติความสามารถในการออกบอลได้หรือ เล่นได้ควบ2ตำแหน่งไหมอะไรแบบนี้เล่นเซนเตอร์ได้หรือแปลงไปเล่นเป็นแบ็คได้อะเพราะว่าผม ดูจากเทรนด์บอลยุคนี้มันอย่างน้อยๆมันต้องตั้งจากข้างหลังไม่งั้นบอลมันจะไม่มีทรงอ่ะมันจะไม่มีที่มาที่ไปอะครับอยากได้เซนเตอร์ตัวออกบอลแล้วก็ เบอร์6ในลักษณะของ holding ใช่ไหมพี่แนทหาคาริก ก็ยังหาคาริกหามาติดคนใหม่อะไรแบบเนี้ย
อืม
ยังต้องหาอยู่นะจริงๆถ้าเกิดเรากัดฟันนะ เราทุ่มเงินหน่อยนะเอาไอ้ตังที่แบบเราเคยตำน้ำพริกละลายแม่น้ำไปกับอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอามารวมๆกันนะเผลอๆเราอาจจะเซ็นไลท์ได้แล้วปะ100 ล้านปอนด์มาเอาตรงนะถ้าแบบเล่นได้แบบเดแคนไลท์เนี่ย100 ล้านปอนด์ผมมันเป็นตำแหน่งสำคัญที่มันต้องใช้ตัวเก่งเล่นน่ะผมยังถ้าเป็นผมเป็น
อืม
เจ้าของสโมสรนะผมอนุมัติซื้อแล้ว100 ล้านปอนด์ผมก็ยอมเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วอ่ะที่ไลท์เขายังไม่ได้เก่งเท่าทุกวันเนี้ย เพราะมันเป็นตำแหน่งสำคัญจริงๆนะครับมันเป็นตำแหน่งแบบแกนกลางอ่ะเลยรู้สึกว่าอยากให้สโมสรเนี่ยซื้อเซนเตอร์ตัวออกบอลแล้วก็เบอร์6ตัว holding อย่างน้อยๆแบบวันไหนก็ตามที่แบบคุณยิงได้แค่ลูกเดียวอ่ะกองหน้าปีกคุณผลิตสกอร์ได้ลูกเดียวอ่ะแล้วต้องการจะปิดเกมอ่ะเฮ้ย กลับมาเซต กลับมาเซตกันใหม่ในแดนได้อะไรแบบนี้เคาะกันแบบต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กมีความแน่นอนมากขึ้น ไมนูงานจะได้ไม่ต้องโหลดผมว่าไมนูเล่นเบอร์8อะดีแล้ว ขยับไปเล่นเบอร์6ผมรู้สึกว่ายืนต่ำไปให้เล่นเบอร์8อะเหมือนจอมยุทธเลยล่องลอยเลยจะไปล่างอะไรแบบเนี้ยจะไปบนเอาหู พลิ้วไหวดุจสายน้ำเลยให้เล่นเบอร์8อะไรแบบเนี้ยส่วนเบอร์10เราก็มีบรูโน่ที่เขาทำหน้าที่อยู่แล้วก็ต้องหาเบอร์6ในลักษณะตัวออกบอลนะครับส่วนเกมรับอ่ะเข้าใจนะผมเข้าใจนะว่าแบบคนอาจจะชอบ เบอร์6ในสไตล์แบบตัวเข้าตัดเข้าตันน่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่าเกมรับต้องเล่นกันทุกคนนะ ปีกต้องลงมาซ้อนแบ็คแบ็คหุบเข้ามาข้างในเขาจะเล่น invert นี่ก็ต้องทำหน้าที่เป็นคือสุดท้ายแล้ว มันไม่ได้หมายความว่าจังหวะการเข้าตัดเข้าเบรกมันต้องเป็นหน้าที่ของเบอร์6อย่างเดียวอ่ะผมรู้สึกว่ามันควรจะเป็นหน้าที่ของทุกคนน่ะใครเสียบอลไล่ใครอยู่ใกล้ๆไอ้ซ้อนก่อนอะไรแบบนี้มันควรจะทำงานกันเป็นทีมเป็นทีมเวิร์กมากกว่าในความคิดผมนะ ก็จะเน้นเรื่องของการครองบอลดีกว่านะครับหาตัวแบบ รับส่งบอลตั้งบอลได้อยากให้ซื้อแบบนี้มา เป็นดีลแรกนะลำดับความสำคัญในการซื้อเป็นเซนเตอร์กับเบอร์6ก่อน